อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปนี้ขออนุญาตทำคลิป ทำคลิปตอบคำถามตอบคำถามเพื่อนๆเราสอบถามเข้ามานะครับป๋า แนะนำวิธีเตรียมตัว ที่จะรับงานขับรถรับงานผ่านแอปหน่อยได้ไหมครับ ด้วยความยินดีครับผมจะบอกอย่างนี้ครับ ต่างคนต่างมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาแชร์ประสบการณ์ผมว่าเป็นสิ่งที่ ที่ดีนะเพราะว่าอย่างผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เรื่องไหนรู้เอามาเล่าเรื่องไหนรู้เอามาแชร์ เรื่องไหนไม่รู้ก็ไปหาข้อมูลสอบถามปรึกษาคนที่เขารู้คนที่เขาเก่งกว่าเราผมไม่ได้เก่งกว่าใครรู้ก็เอามาเล่าเท่านั้นเองทีนี้มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาครับเพราะว่าบางคนเนี่ยหลายๆท่านเลยอยากจะเอารถเนี่ยที่มีเนี่ย เอามาหาเงินหาทองประกอบอาชีพเป็นอาชีพเสริมก็ดีเป็นอาชีพหลักก็ได้ก็แล้วแต่ถนัดแล้วแต่มุมมองนะครับทีนี้การเตรียมตัวที่จะ มาประกอบอาชีพขับรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไทม์หรือ full-time ก็เถอะ เตรียมตัวอันนี้จากประสบการณ์ผมนะจากประสบการณ์เลยนะอาจจะมีอะไรที่ตกหล่นไปขออภัยด้วยส่วนเพื่อนๆคนไหนมีอะไรที่จะแนะนำเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งแนะนำผมเนี่ยยินดีนะเหมือนอาจารย์เบียร์แหมช่วงนี้ฟังแต่อาจารย์เบียร์ <laughs> ยินดีน้ำไม่เต็มแก้วรับฟัง อันไหนดีเอาไปใช้อันไหนไม่ดีติกันได้ติกันได้อย่าด่าเดี๋ยวน้อยใจติชมกันได้การเตรียมตัวเนี่ยครับที่จะมาขับรถรับงานผ่านแอปเนี่ย อันดับแรกเลยหลังจากที่เราสมัครแอปต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นขับ Grab ขับ Bolt ขับ Lalamove ขับ InDrive ขับ Maxim ขับ Tada แอปอะไรก็ช่าง การเตรียมตัวพื้นฐานเนี่ย ให้เราลึกถึงความปลอดภัยของเราครับคำว่าความปลอดภัยในที่นี้ก็คือ ปลอดภัยในสุขอนามัยของเรายกตัวอย่างเช่น สิ่งที่จะต้องเตรียมเลยอันนี้ผมแนะนำนะ หนึ่งเลยน้ำ น้ำนี่ น้ำน้ำเปล่าน้ำแล้วแต่น้ำอะไรก็ได้ติดรถไว้หน่อย เป็นน้ำอัดลมกระป๋องก็ได้เป็นน้ำเปล่าน้ำวิตามินอะไรก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับบางครั้งเนี่ย หลายคนเนี่ยชอบกินขนมนี่นี่นี่ขนม ไม่ได้โฆษณาสปอนเซอร์เขานะ ชอบกินขนมหรือบางคนเนี่ย ขับรถแล้วไม่มีเวลากินข้าวก็นั่งทานข้าวในรถผมว่าเป็นบ่อยมาก่อนกินข้าวในรถเลยซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียว อะไรข้าวอ่ะข้าวกงข้าวกล่องมานั่งกินในรถ เชื่อไหมผมเคยนะ กินแล้วติดคอ นั่งกินท่าเนี้ยบางทีกินแล้ว ข้าวติดคอติดคอแย่เลยวันนั้นผมกินแล้วติดคอ ในรถไม่มีน้ำน้ำหมด หาที่กินน้ำจอดข้างทางเจอร้านขายข้าวแกงพอดีริมถนน วิ่งลงไปกินน้ำอ่ะน้ำน้ำของเขาน้ำที่ร้านนะครับติดคออันตรายเพราะติดคอเนี่ยถึงตายได้นะบอกก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมน้ำไว้ในรถสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ต้องเต็มขวดก็ได้ก็คือกินแล้วก็เก็บไว้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทิ้ง หรือบางคนคือบางคนเนี่ยจะบอกอย่างนี้บางคนไม่ไม่เก็บอะไรเลยในรถนะครับก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าการเตรียมน้ำเตรียมอะไรไว้สักนิดนึงเนี่ย ผมว่ามันมันปลอดภัย สองสิ่งที่จะต้องเตรียมเลยคือเงินทอน ตังทอนเนี่ยควรต้องเตรียมครับเพราะว่าอย่าไปคาดว่าลูกค้าจะต้องโอนให้อย่างเดียวนะ เพราะบางครั้งบางคนจ่ายเป็นเงินสดพอจ่ายเป็นเงินสดแล้วนะครับบางทีพอไปถึงปลายทาง ตังไม่พอทอนปัญหาเกิดนะพอยกตัวอย่างเช่นลูกค้าเรียกรถมา พอไปถึงปลายทางสมมติค่ารถร้อยยี่สิบ ลูกค้าให้แบงค์พันมาทีนี้ว้าวุ่นเลยนะผมเคยเป็นเคยเจอประสบเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันต้องขับรถกลับออกมา เพื่อมาหาตังทอนเพื่อมาแลกเงินเพราะเราไม่มีตังทอนประเด็นคืออะไรรู้ไหม ทางที่ไปส่งพอถึงจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยกลางคืนอย่างเงี้ยยกตัวอย่างดึกๆอย่างเงี้ย หาคนแลกตังหาที่แตกตังไม่ได้นะผมเคยเจอนะขับย้อนออกมาโอ้โหปวดหัวจี้เลยสี่โล กลางคืนไงดึกๆเพราะว่าเขาปิดกันหมดแล้วนอนกันหมดแล้วขับรถออกมาเพื่อหาตังทอนสี่โล สี่กิโล มันคือต้นทุนเราทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าแค่สี่กิโลนะเพราะว่าไปถึงปลายทางลูกค้าจ่ายตังค์แบงค์พันไม่มีทอนขับย้อนออกมาหาตังทอนให้เขาสี่โล หาตังทอนเสร็จทอนให้เขาเสร็จขับกลับไปส่งมันที่เดิมส่งมันที่เดิมเสร็จปุ๊บ ทอนเรียบร้อยแล้วปุ๊บขับกลับออกมายังจุดเดิมอีกหางานต่อ ไปกลับทั้งหมดสามเที่ยวสี่ สาม สิบสอง สิบสองกิโลระยะทางที่เราเสียไปฟรีๆสิบสองกิโลเนี่ยเป็นค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าแก๊สเท่าไหร่ค่าไฟเท่าไหร่ทุนเราทั้งนั้นเลยเสียเวลาด้วยเสียอารมณ์ด้วยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นตังทอนเตรียมไว้ แต่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมครับเวลาลูกค้าขึ้นรถแล้วรับงานแล้วไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่หรือว่ารับงานผ่านแอปก็เถอะ ผมอยากแนะนำอย่างนี้ครับสอบถามลูกค้าก่อนเลย ถ้าลูกค้าชำระเป็นเงินสด ถ้าลูกค้าชำระเครดิตผ่านแอปอันนี้จบ ถ้าเกิดลูกค้าชำระเป็นเงินสดปุ๊บถามคุณลูกค้าเอ่อพอจะมีค่ารถจ่ายแบบพอดีไหมครับพอดีผมมีเงินทอนอยู่ไม่มากกลัวจะไม่พอ เราจะได้รู้ก่อนถ้าลูกค้าบอกอุ้ยพี่ หนูมีแบงค์พัน หนูมีห้าร้อยอุ้ยพี่ไม่เป็นไรหนูมีพอดีอ่ะเห็นไหมเราก็รู้ตัวแล้วว่าปัญหาอะไรจะเกิดถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีแบงค์ย่อยเลยมีแบงค์พัน ระหว่างทางเรายังจะได้หาวิธีแก้ไขแวะซื้ออะไรแวะ แตกเงินก่อนจะได้จบปัญหาเห็นไหมตังทอนสำคัญนะแล้วในแอปนี่นะครับในแอปเขาทุกแอปแหละเขาระบุไว้ชัดเจนว่าคนขับต้องเตรียมเงินทอนไว้ให้พอดีกับลูกค้าถ้าไม่มีเงินทอนลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายได้ไม่ผิดกฎหมายนะบอกได้เลย แต่คนที่ซวยคือเราขาดทุนไง ยกตัวอย่าง ลูกค้าไปให้ไปส่งอย่างเคสเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วลูกค้าให้แบงค์พันแล้วเราไม่มีทอน พอเราไม่มีทอนเสร็จปุ๊บ แล้ว ยังไงหาที่ทอนไม่ได้แปลว่าลูกค้าไม่จ่ายได้นะ อย่าลืมนะครับ แอปรักลูกค้ามากกว่าคนขับ <laughs> แม่งช้ำใจชิบเป่งเลย เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรทำไมถึงใช้คำนี้ ก็ไม่ได้ว่าโจมตีแอปนะครับคือกฎกติกาเขาเขียนไว้อันนี้เราก็ต้องเข้าใจตามเขาแต่ตราบใดที่คนขับไปทำอะไรที่ผิดกฎ แอปลงโทษ ส่วนลูกค้าถ้าทำอะไรที่มันผิดกฎ แอปลงโทษไหมเพื่อนๆว่าตามนั้นตามนั้นตามนั้นไม่เห็นแม่งลงโทษเลยเบี้ยวคันรถกูก็ไม่ให้ไม่ให้ไม่ชดเชยด้วยแอป <laughs> เตรียมตังทอนไว้ดีที่สุด สิ่งที่ควรจะเตรียมต่อมาผมแนะนำอย่างนี้ครับแก้วกาแฟหรือขวดน้ำก็ได้หรือบางคนชอบกินขนมอ่ะถุงเดิมถุงเดิม ขวดน้ำ ปากใหญ่ๆหน่อย หรือไม่ก็แก้วกาแฟ ถ้าไม่มีอ่ะถุงขนมก็ได้ เก็บไว้ในรถสักนิดหนึ่ง ถุงขนมยังไม่ไม่ใช่ถุงเปล่าก็ได้มีมีขนมก็ได้เผื่อฉุกเฉินฉุกเฉินอะไร เผื่อฉุกเฉินปวดฉี่ อันนี้เรื่องสำคัญ ยกตัวอย่างไม่ไม่ต้องตัวอย่างเลยเรื่องจริงเลยผมมาเป็นบ่อย ขับรถเมื่อก่อนเนี่ย ขับแท็กซี่นะครับขับกลางคืนด้วย โอ้โห ปวดฉี่หาที่ฉี่ไม่ได้ ผู้ชายเนี่ยหย่อนง่ายจริงไหมข้างทางริมถนนตรงไหนก็ได้เปลี่ยวๆมืดๆหน่อยมีมุมลืบๆหน่อยแอบหย่อนได้แล้ว ผมเคยนะ วิ่งอยู่ในเมือง ตอนกลางคืนประมาณสักสี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยสุขุมวงสุขุมวิทนานาอย่างเงี้ย แล้วปวดแบบอั้นไม่ไหวแล้วอ่ะจะระเบิดแล้วอ่ะ หาที่หย่อนจอดฉี่ก็ไม่ได้ไม่มีเพราะคนเต็มถนนเลย สุขุมวิทนานาอย่างเงี้ย คนเต็มถนนเลยจะไปหย่อนตรงไหนอ่ะรถก็ติดอีกต่างหากจอดรถก็ไม่ได้ โอ้โหว้าวุ่น ได้แก้วกาแฟ ช่วยบรรเทาได้ แก้วกาแฟป๊าบ สบายแก้วกาแฟไม่มี ถุงถุงถุงขนม อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องน่าอายมันเป็นเรื่องของธรรมชาติสุขภาพเรานะครับถุงขนมช่วยได้ ชำระใส่ถุงฉี่ใส่ถุงมันซะแล้วก็เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งจบ ทีนี้ถามว่าผู้ชายมันง่ายและผู้หญิงล่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับ ทิชชู่ผ้าเช็ดรถนี่ผ้าเช็ดรถผมก็มีผ้าเช็ดรถยิ่งมีเยอะยิ่งดี พกไว้ไม่หนักรถ ถามว่าเอาทำไมทิชชู่ผ้าเช็ดรถ ถุงดำอ่าถุงใหญ่ๆถุงพลาสติก อ่าแต่แน่ๆต้องมีทิชชู่มีผ้า เพราะอะไรผู้หญิงแน่นอนผู้หญิงคงจะมา มามาฉี่ว่าง่ายมาฉี่แบบผู้ชายก็ไม่ได้ลำบากหน่อย ก็นั่งฉี่มันเลยในเบาะก่อนที่จะนั่งฉี่แน่นอนครับเดี๋ยวกลิ่นมันติดเดี๋ยวมันแฉะเฉอะโอ้เละเทะเราก็เอาถ้ามีถุงพลาสติกใหญ่ๆหรือถุงดำ เอาถุงดำปูนเบาะ ผ้าเช็ดรถมีกี่ผืนเอามาวางบนเบาะ กระดาษทิชชู่ที่เรามีอยู่นี่ทิชชู่ที่มีอยู่นี่ทิชชู่ วางซับ เอาให้เยอะเลยให้มันซับคิดว่าเอาให้มันซับอยู่อะซับฉี่อะแล้วนั่งฉี่เลย นั่งฉี่ในรถคนเดียวไม่มีใครเห็นเนี่ย นั่งฉี่ในรถเลยครับเพราะว่าเหตุสุดวิสัยมันเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ด้วย เตรียมไว้ก่อนเพราะว่าอะไร การอั้นนานๆเนี่ยกระเพาะปัสสาวะมันอักเสบ ผมเคยเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการปวดฉี่ไม่ใช่เรื่องแปลก ปวดท้องหนักปวดฉี่อย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะฉะนั้นเราเตรียมอุปกรณ์ซึ่งมันเป็นอุปกรณ์พื้นฐานเอามาใช้ ช่วยได้ช่วยได้ สิ่งที่ต้องควรจะมีต่อมาเลยเมื่อกี้พูดไปแล้วถึงถุง ถุงดำ ถุงหูหิ้ว ควรจะมีติดรถไว้บ้างเพราะอะไรครับบางครั้งเนี่ยเรารับงานเนี่ยรับลูกค้าเจอคนเมา เมาเหล้า เมารถ เมาแอร์ เคยเจอไหมโอ้โหเจอเมารถเมาแอร์นี่ผมเปลี่ยนเวียนหัวจี๊ดเลยผม ผมไม่ค่อยชอบเขาไม่ชอบไม่ใช่ว่าไม่ชอบคนเมารถเมาแอร์นะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ทีนี้เราควรจะเตรียมถุงไว้ เป็นถุงดำยิ่งดีเพราะอะไรรู้ไหมอย่างเจอคนเมา จะอ้วกเราเอาถุงให้เขาพอมันเป็นถุงดำมันมองไม่เห็นไง มันมองไม่เห็นหรือไม่ก็ถุงเซเว่นก็ได้ เป็นสีขุ่นๆหน่อยบางคนเล่นถุงหูหิ้วเป็นแบบถุงใสเลยนะโอ้โห เวลาเขาอ้วกมาเรามองเห็นอ่ะมันมัน สะอิดสะเอียนนะเนาะ ก็ประมาณนี้เตรียมไว้นะครับทีนี้ย้อนมาต่อเมื่อกี้นิดนึงว่า ถ้าเจอคนเมารถแบบมาเป็นเมารถเมาแอร์เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบคือไม่ไม่ใช่ไม่ชอบเขานะไม่ค่อยชอบหมายถึงว่าพออย่างเจอคนเมาแอร์อย่างเงี้ย พอลูกค้าขึ้นมาพี่ปิดแอร์ได้ไหม หนูเมาแอร์โอ้โหตอนเที่ยงเที่ยงอ่ะแดดเปรี้ยงเลยเปิดกระจกขับโคตรร้อนเลยร้อนมาก ร้อนจริง อีกประเภทหนึ่งคือเมารถ ไม่ได้เมาเหล้านะเมารถขับไปอ้วกไปเหม็นกลิ่นกบอยู่ในรถเลย <laughs> โอเคไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่ถามว่าเราเตรียมไว้เตรียมความพร้อมไว้มีถุงมีทิชชู่มีผ้า ผ้าเอาไว้เช็ดถ้ามันเลอะเทอะ เตรียมไว้อุปกรณ์พวกนี้นะครับ สิ่งต่อมาควรจะมีนะอันนี้ควรจะมีผมแนะนำอย่างนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบนิดนึง สิ่งที่ควรจะมีเลยคืออะไรนี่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  นี่ เป็นชุด jump start ชุด jump start เวลาเราขับรถเนี่ย แน่นอนครับรถเราใช้งานเราไม่รู้หรอกว่าแบตเตอรี่รถเราเนี่ย มันจะเสื่อมอายุเมื่อไหร่บางคนบอกโอ้ยแบตใช้ได้สองปีไม่จริง คำว่าไม่จริงคืออาจจะถึงหรืออาจจะไม่ถึงเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจครับอย่างรถผมอีกคันหนึ่งเนี่ย Honda Jazz เนี่ย แบตเตอรี่เปลี่ยนมาได้ปีหนึ่งประมาณหนึ่งปีพอดีเลย เพื่อนๆคิดว่ามันยังใหม่อยู่ไหม ก็ยังใหม่ แบตหมดแบตเสื่อม จอดดับเครื่อง กลับมาขึ้นรถสตาร์ททึ่งเงียบกริบสตาร์ทไม่ติด ว้าวุ่นเลย ทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้ครับเนี่ยไอตัวเนี้ย box set เนี่ยจะไอ jump start เนี่ยไม่กี่บาทไม่กี่บาท เดี๋ยวผมหยิบให้ดู jump start เนี่ย เนี่ยมันก็เป็นแบบคล้ายๆ power bank เนี่ย คล้ายๆ power bank พอแบตหมดแล้วก็เขาก็จะมีจุดเสียบ มีสายมาให้นะครับ เราก็แค่ไปเสียบแล้วก็ jump start กับเสียบที่แบตเตอรี่ วิธีใช้งานไม่ยุ่งยาก ถ้าจะซื้อผมแนะนำให้ซื้อ ชุดที่มันมีปั๊มลมให้ด้วย ปั๊มยางปั๊มลมยางอะว่าง่ายๆเพราะว่าอะไร มันเป็นอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ บางครั้งยางเรารั่ว เหยียบตะปูมาแล้วเราไม่รู้ มันรั่วจนแบนแต่แต่ถ้าเรามีปั๊มลมด้วย มันก็ช่วยให้เราขับไปยังปั๊มไปยังร้านปะยางได้ ไม่เสียเวลา เพราะอย่าลืมนะรถสมัยนี้หลายรุ่นไม่มียางอะไหล่ อย่างรถผมก็ไม่มียางอะไหล่ ครับผมก็มีชุดพวกนี้เก็บไว้ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีเชื่อผม ชุดแบบเนี้ย ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่แพงไม่แพงปัจจุบันนี้ก็ <coughs> เอออย่างผมซื้อมา ผมก็ซื้อมาจาก Shopee อ่ะ ซื้อมาถ้าผมจำไม่ผิดเก้าร้อยกว่าบาท แต่มันมีหลายราคาหลาย rate นะครับก็เราไปเลือกหาดูยี่ห้อไหนก็ได้ แต่อย่างผมซื้อชุดมาเนี่ยมันมันเป็นชุดที่มันมีเดี๋ยวผมหยิบให้ดู มันเป็นชุดที่มีปั๊มลมด้วย นี่ไงปั๊มลมเนี่ยเนี่ยเขาก็จะมีปั๊มลมให้ด้วย ก็เสียบกับไอตัว power bank เมื่อกี้เนี้ย สตาร์ทได้เลย แล้วก็ปั๊มลมได้ด้วยถ้ามันยางมันแบนยางมันรั่วนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นในการแก้ไขปัญหา ไฟฉายควรจะมี เขาว่าควรจะมี เพราะว่าบางครั้งเนี่ย รถเสียหรือไปอยู่ในที่เปลี่ยวแล้วต้องการจะไป คือไฟฉายอ่ะ บางคนบอกว่าไม่เห็นจำเป็นเลย ไฟฉายจากโทรศัพท์ก็ได้ก็ได้ครับก็ได้ แต่ถ้ามีไฟฉายด้วย มันก็โอเคอะไฟฉายอันเล็กๆ สักอันหนึ่ง พกติดรถไว้ไม่เสียหาย อันละสามสิบสี่สิบบาท แค่นั้นเอง เอาไว้เผื่อเหตุจำเป็นเหตุฉุกเฉินเผื่อจะก้มมองอะไรเพราะอย่าลืมนะ บางครั้งเนี่ย โทรศัพท์เราใช้รับงาน โทรศัพท์ใช้โทร อะไรอย่างเงี้ย พอโทรศัพท์ต้องโทรด้วยบางคนใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่อง ส่องเครื่องเวลาเครื่องมีปัญหาสมมตินะ อ้าวโทรอีกอะ ช่างถามว่าดูตรงนั้นสิ ไฟฉายอยู่นี่เอาโหวุ่นวายวุ่นวาย พกไฟฉายไว้หน่อย ถ้าใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์มันก็ได้แต่ถ้ามี มันก็ดีกว่าอย่างของผมเนี่ยไฟฉายอันนิดเดียวเองเดี๋ยวผมหยิบให้ดู อยู่ไหนเอ่ยอยู่ในเก๊ะเนี่ยอยู่ในเก๊ะเก็บไว้มีผมมีอยู่สามอันนะ <laughs> เพราะว่าเอาไว้ก็ติดรถไว้นะครับมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรไม่ได้ ไม่ได้ลำบากหนักหนาอะไรนะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่อยากจะแนะนำเลยคือการเตรียมตัวที่จะมารับงานขับรถรับงานผ่านแอปเนี่ย ควรศึกษาวิธีการใช้งานแอปก่อนแอปนั้นๆไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Bolt ศึกษาวิธีใช้งานศึกษาวิธีรับงานศึกษาวิธีเปิดดูแผนที่ศึกษาการใช้งานก่อนจะได้คล่อง เพราะว่าอย่างคนไม่เคยเนี่ย ไม่เคยรับงานไม่เคยวิ่งรถรับจ้างไว้ง่าย ตื่นเต้นนะจะบอกให้วันแรกๆออกมาขับนี่มือไม้สั่นหมดเลยเหงื่อแตกเลยนะเอาจริงผมก็เป็นตอนมาขับแท็กซี่ใหม่ๆขับเป็นอาชีพเลย หมายถึงเป็นอาชีพเลยนะก่อนหน้านี้ก็เคยสมัยก่อนนะก็เคยแบบก๊อกแก๊กอะเพราะว่าพ่อผมก็ขับว่างๆผมก็เอารถพ่อมาขับหาเงินสามร้อย ห้าร้อยเข้าบ้านแต่พอวันที่เราเอามาทำเป็นอาชีพตัวผมเองเนี่ย ทั้งที่ก็เคยขับอยู่แล้วนะแต่พอมาทำเป็นอาชีพ โอ้โหตื่นเต้นว่ะ <laughs> มามาไปหมดทางเนี่ยพอลูกค้าบอกปั๊บงงเลยทั้งๆที่ ขับประจำ ทางนี้รู้จักแต่พอลูกค้าบอกไปตรงนี้เฮ้ยอยู่ไหนวะงงขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับวิธีวิธีการใช้งานวิธีการใช้งานแอปวิธีการใช้งานแผนที่วิธีการดูแผนที่ศึกษา ทุกอย่างศึกษาได้หมดใน Google ใน YouTube เนี่ยช่องเดี๋ยวป๋าพาไปเนี่ยก็ทำไว้หลายคลิป ถ้าช่องเดี๋ยวป๋าพาไปไม่ได้ทำเรื่องที่สนใจที่อยากจะรู้ช่องอื่นก็มีอีกตั้งเยอะตั้งแยะเราพวกกันมีอะไรเราก็ช่วยแชร์มีอะไรเราก็แบ่งปัน จริงไหมไม่มีใครเก่งไม่มีใครรู้ทุกเรื่องครับ ผมเหมือนกันไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ทุกเรื่องเรื่องไหนรู้เอามาเล่าเอามาแชร์ เราพวกกันมีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูศัตรูมีคนเดียวก็ปวดหัวแต่เพื่อนมีเป็นร้อยไม่ปวดหัวจริงไหมโอ้ศัตรูเนี่ยมีตัวเดียวเนี่ยโอ้โหปวดหัวจี๊ดเลย <laughs> ศัตรูมีเยอะแล้วหาเพื่อนดีกว่าว่ามา ประมาณนี้ครับก็เก็บเอามาเล่ามาแชร์ให้ฟังก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่ ที่กำลังสนใจ ที่จะลองเอารถเนี่ยมาหาเงินหาทองเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวอาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุดครับแต่มันเป็นอาชีพทางเลือกก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ไม่ได้เดือดร้อนใครรถเรามีเราก็ขับของเราไม่ต้องลงทุนอะไรไม่ต้องไปลงทุนขายของ เพราะรถเรามีอยู่แล้วไงก็แค่เอาแรงเอารถออกมาจากบ้านเลิกงานออกไปขับ หาเงินหาได้ยังไงก็หาได้ฟันธงไม่มากก็น้อย ประสบการณ์เท่านั้นแหละครับที่จะนำพาเราไปสู่เส้นทางที่มันดีขึ้นเรื่อยๆคนที่เก่งๆเขาไม่ได้เก่ง เขาแค่เป็นมาก่อนเรา จริงไหม เขาแค่เป็นมาก่อนเราเขาแค่ขยันกว่าเรานะตอนนี้ แปลว่าเราไม่เก่งเหรอไม่ใช่ เรายังไม่เป็นเรายังไม่คล่องเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในช่วง เรียนรู้ฝึกฝนสร้างเสริมประสบการณ์เท่านั้นเองวันหนึ่งเราคล่องวันหนึ่งเราเก่ง เราก็จะมามองย้อนวันแรกๆของเราว่า เออเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่ะเรื่องแค่นี้เองเห็นไหม ตัวเราเองยังบอกเลยเออไม่รู้ได้ยังไงวะก็ไม่รู้คนไม่รู้ไม่ผิดนะคนไม่รู้คือไม่รู้จริงๆเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย ส่วนใครที่รู้แล้วก็บอกเพื่อน ใครที่มีข้อแนะนำดีๆมีเคล็ดลับดีๆหรือมีอะไรดีๆคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเพื่อนๆหน่อยได้ไหม แชร์ประสบการณ์เราพวกกันเจอกันที่ไหนทักทายกันได้นะครับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปมีสติกเกอร์ช่องเดี๋ยวป๋าพาไปด้วยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้สติกเกอร์ช่องเดี๋ยวป๋าพาไปเดี๋ยวไปแปะหลังรถ ยินดีนะครับ inbox เข้าไปในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเดี๋ยวผมส่งสติกเกอร์ไปให้ขออนุญาตเก็บค่าจัดส่งสามสิบบาทสติกเกอร์มันดียังไง ไม่มีอะไรดีปกติ แค่เป็นจุดสังเกตว่าเฮ้ย เราพวกกันนี่ว่าเท่านั้นเอง อย่างผมเนี่ยวันก่อนเจอเจอพี่พี เอฟ ซี นะครับจอดติดไฟแดงอยู่ตรงถนนวิทยุ พี่พี เอฟ ซี เขาขับรถมา พอเห็นรถผมก็ทักทายกันเจอตรงไหนทักทายกันได้ แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนทักทายกัน สบายใจมีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูครับเพราะอย่าลืมนะบางครั้งเนี่ยยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ย เกิดบางครั้งรถไปเสียอยู่กลางทางข้างถนน เจอพรรคพวก เพื่อนๆเรา เฮ้ยพวกเราเนี่ยว่าไอ้พวกเรานี่ว่ายังได้จอดช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเห็นไหมอุ่นใจต่อให้รถไม่เสียเจอกันบนถนนทักทาย เรามีมิตรดีกว่ามีศัตรูอยู่แล้วเชื่อผมใครสนใจ inbox เข้าไปในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับ ใครจะส่งสามสิบบาททั่วประเทศทั่วประเทศเหมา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  ที่เชียงมงเชียงใหม่เนี่ยส่งไปหลายแผ่นแล้วเยอะเหมือนกันที่เชียงใหม่ เอฟ ซี ที่เชียงใหม่เยอะเหมือนกันนะ เออเขาเข้าท่าเข้าท่าผมคิดว่าเขาน่าจะหลงหลงหน้าตาผมอะเพราะว่าหน้าตาผมมันดี <laughs> ก็ประมาณนี้ครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมา ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับอ๋อ ฝากดูโฆษณาด้วยนะโฆษณา อีกเรื่องนึงอยากจะขอเลยขอเลยได้ไหมขอร้องเลย ไปเอาโทรศัพท์ลูกนะ โทรศัพท์ลูกโทรศัพท์เมียโทรศัพท์เพื่อนเนี่ย เอาโทรศัพท์ของคนเหล่านี้ มากดติดตามกด subscribe ช่องเดี๋ยวป๋าพาไปให้หน่อยได้ไหม อยากได้พออยากได้ยอดผู้ติดตามขึ้นเยอะๆหน่อย ช่วงหลังผู้ติดตามขึ้นน้อย อยากได้ผู้ติดตามเยอะๆจะได้เป็นแหล่งที่มาของรายได้อีกช่องทางหนึ่งผมทำเป็นอาชีพ ทำช่อง YouTube คอนเทนต์เล่าเรื่องแชร์ประสบการณ์เนี่ยผมผมทำเป็นอาชีพนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับแนะนำติชมมาได้หรืออยากจะให้ ให้ผมอธิบายเรื่องอะไรหรืออยากจะรู้เรื่องอะไร ถามมาได้ถ้าผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะไปช่วยหาคำตอบแล้วเอามาอัดคลิป บอก ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยให้เพื่อนๆได้รู้ไปพร้อมๆกัน ก็ประมาณนี้ครับ แม่ รักนะจุ๊บจุ๊บเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมนะเอาโทรศัพท์เพื่อนมากดติดตามให้หน่อยนะ <laughs> ไปแล้วครับ
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป